สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้ก็ขออนุญาตไลฟ์สดนอกพื้นที่ นะครับ ก็ ต้องสวัสดีทุกท่านที่จะเข้ามาชม ทั้งในขณะที่ไลฟ์สดอยู่แล้วก็ตามหลังนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดถ้ำท่าเกยนะครับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัด เพชรบุรีเพชรบูรณ์พูดผิดนะครับ ใครที่อยากมาวัดนี้นะครับ ก็ ขับรถมา ที่จังหวัดเพชรบูรณ์มาถึงอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ ก็ พอผ่าน โรงพยาบาลวิเชียรบุรีนะครับ ก็ยูเทิร์น เข้ามานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาอีกทีหนึ่งพอเลยโรงงานหลังคานะครับ ตรงมาประมาณ10 กิโลเข้ามาที่ บ้านท่าเกยนะครับเลี้ยวซ้ายมาที่บ้านถามแยกแล้วก็มาที่บ้านท่าเกย นะครับ ก็มาที่วัดถ้ำท่าเกยก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ก่อนถึงก็จะเห็นเป็นบ่อน้ำนะครับ แล้วก็มีซุ้มวัด นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านเจ้าวาด เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมจะพาไปดูท่านเจ้าวาดนะครับ ว่าตอนนี้ขาดปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ก็อยากให้มาทำบุญกัน นะครับ ก็ที่มานี่พอดี นะครับ ไม่ได้มาทันกฐิน เพราะตั้งใจว่าจะมาทำกฐินให้หลวงพ่อพินะท่านด้วยนะครับ เนื่องด้วยว่า เมื่อตอนที่เราเปิดตอนที่ผมนะครับ เปิดทำบุญ นะครับ ให้เช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อพินะ นะครับ ก็ได้การเงินส่วนหนึ่งมาว่าจะมาทำงานกฐินที่นี่พอดีว่าที่วัดท่าเกยแห่งนี้ไม่มีเจ้าภาพกฐินก็เลยจัด นะครับเป็นกฐินสามัคคีในวันที่ออกพรรษาไปเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยทำให้ทอดไปแล้วไม่ทันก็เลยทำบุญไป ขณะนี้ทางวัดนะครับ หรือทางเจ้าอาวาสท่านเองก็เลยกำลังจะสร้างโรงครัว ก็เลยเอาเงินจำนวนหนึ่งนะครับ ที่เหลืออยู่ นะครับ ในการทำบุญน่ะ มา ถวายไปโรงทาน แล้วก็กล่าวว่าจะมาช่วยสร้างโรงทานให้เสร็จอีกนะครับ แล้วก็เอาวัตถุมงคลส่วนหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ นะครับ ของหลวงพ่อ นะครับ ก็มาให้หลวงพ่อไว้ นะครับ เพื่อไว้จำหน่ายนะครับแล้วท่านก็คุยก็มีอัธยาศัยดีนะครับค่อนดีมากดีเลยแหละครับ ว่าท่านไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ พวกที่ พวกที่มาหากินอยู่ในปัจจุบันนี้พวกที่ทำพระเกพวกที่เป็นเสน่ห์จรัยของหลวงพ่อทั้งนั้นท่านไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นผมก็เลยที่จะกล้าไว้วัตถุมงคลด้วยที่ คุยกันสักพักหนึ่งนะครับก็เลยทำบุญ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจพีนะอายตนะนะครับใครที่สนใจนะครับเข้ามาร่วมทำบุญที่วัดถ้ำท่าเกยได้เพราะว่าวัดที่แห่งนี้นะครับเป็นต้นกำเนิดของทุกๆเรื่องทุกๆอย่างของหลวงพ่อพีนะปิยะทโลท่านนะครับเป็นต้นกำเนิดของสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆนะครับในตัววัตถุมงคลของท่านนะครับเป็นต้นกำเนิดขององค์ประกอบต่างๆในการสร้างวัตถุมงคลของท่านเป็นต้นกำเนิดของสิ่งต่างๆที่เกิดจากการศรัทธาในตัวหลวงพ่อนะครับ วันนี้ก็เลยมาดูมาไลฟ์สดในป่านะครับเป็นส่วนหนึ่งที่หลวงพ่อท่านสร้างไว้ นะครับแล้วก็ จะให้ดู นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดสิ่งต่างๆมากมาย นะครับทำให้หลวงพ่อต้องถูกขับไล่ออกไปจากที่นี่นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับเดี๋ยวก็ มาอธิบายและบรรยากาศต่างๆให้ดูนะครับลองมาดูกัน นะครับ นี่ก็เป็นพระนอน นะครับ พระนอนที่หลวงพ่อพินะท่านสร้างไว้ตั้งแต่สมัยท่านอยู่ นะครับแต่ว่า องค์นี้มีการซ่อมนะครับมีการซ่อมแล้วมีการทาสีใหม่นะครับดูใหม่ เนื่องจากว่าตรงหมอนนะครับของพระพุทธองค์ท่านนะครับมีการชำรุดแตกหักเสียหายนะครับก็เลย เจอพระชุดหนึ่งตั้งหลายสิบหลายปีแล้วนะครับแล้วก็มีการซ่อมแซมแล้วก็บูรณะใหม่มีการทาสีใหม่ นะครับนี่ก็เป็นกุฏิหลังหนึ่งของหลวงพ่อนะครับก็ปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้งาน นะครับอะไรก็กลายเป็นกุฏิร้างอยู่กลางป่านะครับก็ โดยรวมบรรยากาศนะครับก็มีการเปลี่ยนมีบูรณะบ้างก็มีหลังคานะครับองค์พระนี่ท่านก็ได้ทาสีใหม่ นะครับแล้วก็ มีการชำรุดแตกหักของชายคาที่ยื่นออกมานะครับก็ไม่มีการบำรุงเพราะว่าชายคาค่อนข้างต่ำ นะครับแล้วก็ห้องน้ำที่สร้างสำหรับ มาจำพรรษามาจำวัดที่นี่ นะครับปกติก็ร่มรื่นแต่ว่า ตรงนี้ไม่มีการมาซ่อมแซม ใดๆก็ยังอยู่สภาพปกติตั้งแต่สมัยปี 2510 กว่าๆที่หลวงพ่อมาอยู่นะครับได้สร้างขึ้นมานะครับนี่ก็เป็นองค์โดยรวม แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ ที่ตอนนี้ก็ยังเป็นป่าอยู่ นะครับ ที่เห็นข้างบนนะครับบนยอดเขาหนูน่ะ จะเป็นถ้ำประทุน นะครับจะมีสองถ้ำ จะเป็นถ้ำประทุน นะครับเดี๋ยว ผมไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่าถ้ำปิดและข้างในมันไม่มีไฟ นะครับจะมีทั้งค้างคาวแล้วก็งูเหลือมงูหลาม นะครับแล้วก็มีพิษเยอะมากนะครับอยู่บนปิดก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ดูบรรยากาศนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่รู้ว่าเห็นยังเห็นบ้างนะครับ ตรงนี้ข้างในมันรกจะเป็นกุฏิที่หลวงพ่ออยู่ ตั้งแต่สมัยที่ท่านดำรงขันอยู่นะครับ ข้างในก็ จะเป็นเขตรอยวัดจะเขตรอยต่อวัดกับไร่ของประชาชน ตรงนี้เป็นจุดกำเนิดนะครับแห่งการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างเจ้าของที่ฝั่งนู้นกับ ตัวหลวงพ่อ นะครับทำให้เกิดเรื่องนะครับมีการร้องเรียนต่างๆอะไรมากมาย นะครับจนวันหนึ่งหลวงพ่อทนไม่ไหวก็เลย มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นแต่เห็นเป็นสิ่งปลูกสร้างอยู่ตอนนี้กำลัง คนที่เข้ามาดูแลวัดนะครับแล้วก็ทาง เจ้าพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับ องค์รูปปัจจุบันเนี้ย นะครับกำลังว่าจะคิดกันจะซ่อมแซมกำลังหางบประมาณอยู่แต่ว่าช่วงนี้กำลังทำโรงครัวอยู่ นะครับก็เลยยังไม่มีเงินอะไร นะครับก็ผมอยากให้ใครทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวผ่านวิเชียรบุรีนะครับเข้ามาทำบุญกันที่นี่ นะครับเข้ามาได้ นะครับเข้ามาท่านเจ้าวาดเป็นท่านเป็นพระหนุ่มใจดี นะครับเป็นพระหนุ่มมี ทัศนคติที่ดีมากนะครับแล้วก็อัธยาศัยดีนะครับ นี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่หลวงพ่อท่านสร้างไว้ นะครับก็ ท่านเพิ่งมาอยู่มาได้ไม่นานนะครับก็ เริ่มสร้างถาวรวัตถุไว้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าของเก่าๆท่านก็ยังไม่มี เขาเรียกอะไรยังไม่มีงบประมาณว่าที่จะมาดูแล มากมายนักนะครับ แล้วก็จะมีพระแตกหักอยู่ข้างหน้าจำพระพักของพระองค์นี้ไว้นะครับนี่คือฝีมือหลวงพ่อพินะนะครับที่สร้างพระพุทธรูป นะครับแล้วก็มี ตอนนี้ที่วัดก็จะมีแค่เมน เผาศพ แล้วก็ที่ท่านเจ้าวาดมาสร้างเติมตั้ง แต่ที่ผมมาก็คือพระอาจารย์สามารถนะครับ ก็จะมีจนท่าน เจ้าวาดรูปปัจจุบันเดี๋ยวจะขอนามท่าน นะครับ ก็จะมีหลังคา นะครับแล้วก็โดยรอบ อันนี้ก็จะเป็นศาลาโปงสังเวช นะครับศาลาสังเวชต่างๆนี่ก็เป็นศาลาสังเวชที่สำหรับ ใช้สวด อภิธรรม นะครับแล้วก็จะนี่เป็นเวนเป็นเมน นะครับ ส่วนข้างบนนะครับที่เห็นเป็นที่เป็นไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะครับตรงนี้ที่เป็นอุโมงค์ถ้ำ คาดว่าใครที่จะมาคาดว่าทางวัดแจ้งว่าประมาณเดือนหน้า นะครับก็เป็นฤดูท่องเที่ยว ของเพชรบูรณ์พอดี นะครับใครที่จะเข้ามาก็ไม่ไกล นะครับขับรถแค่10 นาทีเองจากทางแยกนะครับยูเทิร์นเข้ามาจะ ยูเทิร์นแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะอยู่10 นาทีข้างบนจะเป็นถ้ำประทุนนะครับพอเราเดินขึ้นไปแล้วอ่ะ นะครับพอเดินขึ้นไปแล้วพอถึงถ้ำประทุนแล้วอ่ะ ก็จะมีถ้ำที่เรียกว่าถ้ำที่ลงมาต่ำลงมาที่เรียกว่าถ้ำแสงจันทร์ นะครับก็จะเป็นถ้ำแสงจันทร์เป็นที่ประดิษฐานของสิ่งของถ้ำ ที่เราเรียกว่าศาลาจตุรมุขนะครับศาลาแปดเหลี่ยม3ชั้นที่หลวงพ่อได้สร้างทิ้งไว้ นะครับอยู่ข้างบน ก็น่าจะเปิดแค่ถ้ำประทุนนะครับ ตอนนี้ได้ข่าวจากหลวงพ่อว่านอกจากท่านเสียนาถสมาจารย์มุนีนะครับรองเจ้าคณะจังหวัด นครราชสีมาแล้วก็มี ท่านผู้ ศรัทธาหลวงพ่อพินะอีกท่านหนึ่ง นะครับ กำลังจะมาสร้าง เขาเรียกว่ากระไดขึ้นถ้ำ นะครับมาร่วมทุนสร้างกระไดขึ้นถ้ำ ให้คนขึ้นไปนะครับก็ ทางวัดบอกว่าเดือนหน้านะครับใครที่จะมาก็เดือนหน้าประมาณเดือนหน้านั่นแหละผมไม่แน่ใจว่าวันไหน ก็ลองเข้ามาดูก่อนเผื่อจะได้ขึ้นไปดูในถ้ำนะครับไปดูสิ่งสร้างมหัศจรรย์ ต่างๆบนถ้ำจริงๆก็คือต้นกำเนิดเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ เป็นต้นกำเนิด ที่คำว่าผินะอายตนะเลยนะครับต้นกำเนิดของ อสุภะต้นกำเนิดของเนื้ออาถรรพ์ต้นกำเนิดของ แม่เนื้อหอม ต้นกำเนิดของคุ้ม12ต้นกำเนิดของคุ้ม5คุ้ม7คุ้ม5คุ้ม3คุ้ม12นะครับต้นกำเนิดของเรื่องต่างๆนะครับ อยากจะขึ้นไปก็ขึ้นไปได้นะครับโดยไปขอท่านเจ้าวาดเข้ามานะครับนี่ก็จะเป็นสิ่ง นะครับเห็นพระพักตร์ของพระพุทธรูปไหมครับก็ที่หลวงพ่อท่านสร้างไว้ก็จะ เหมือนกันนะครับ พอดีนิ้วหักไปนานแล้ว เป็น10 ปีแล้วหลายสิบปีแล้วนิ้วท่านหักไป เป็นนิ้วชี้นะครับก็ มีคนเอาหน้าผากไปแตะแรงไปหน่อยแล้วมั้งแล้วหักแต่ยังไม่มีการซ่อม นะครับแล้วก็จะมีเสือ นะครับ แล้วก็จะมีองค์สังฆจายที่หลวงพ่อท่านนับถือ แล้วก็จะมี คนที่บริจาคร่างสังขาร นะครับให้พวกเราได้ใช้หลวงพ่อก็จะปั้นเป็นอนุสรณ์ไว้ให้ พวกนี้ถือว่าเป็นบุญคุณ นะครับข้างหลังก็จะเป็นสถูปของญาติโยมที่อยู่ในละแวกนี้ นะครับนี่ก็เป็นแหล่ง นี่ก็เป็นรูปวัด นะครับเดี๋ยวก็เดินไปกุฏิเจ้าวาด นะครับแล้วก็จะมี ท่านฮาเล่ที่วัดถ้ำท่าเกยครับ อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับ อยากให้ ใครที่จะมาเที่ยว เพชรบูรณ์ ใครที่จะไปเที่ยวเพชรบูรณ์ นะครับก็มานะครับทางวัด ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าวัดนะครับจะเห็นสระน้ำและทางตรงเข้ามาข้างหน้าจะเป็นซุ้มวัด นะครับจะมีเลี้ยว เข้ามานะครับก็ นะครับ ข้างหน้าก็พอเลี้ยวเข้ามาเจอซ้ายมือก็จะเป็นบ่อน้ำแล้วก็เลี้ยวเข้ามา มีป้ายชื่อวัดนะครับเป็นซุ้มวัดอยู่ด้านหน้าแล้วเข้ามา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น กุฏิสงฆ์ นะครับแล้วก็บรรยากาศโดยทั่วไปของวัดท่าเกยก็จะมีอยู่เท่านี้ นะครับก็ ใครที่ผ่านไปผ่านมา หลวงพ่อท่านไปไหน เสร็จแล้ว นะครับก็ดู เดี๋ยวต้องกราบเรียนกันนี้ก็เป็น อาจารย์ครับผมขออนุญาตถ่ายรูปอาจารย์ได้ไหมครับ ก็เดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับพอดีพี่ผมไลฟ์สดก็ขออนุญาตนะพี่
ครับผมครับผม
พอดีพี่ท่านนี้ก็อยู่ที่วัดนะครับถ้าเกิดใครที่มาวัดก็มาติดต่อพี่ท่านได้ให้พาทัวร์พาเที่ยวได้แล้วก็ข้อมูลประวัติหลวงพ่อพินะนะครับ พี่ที่นี่มีเบอร์ติดต่อไหมของวัดหรือต้องติดต่อเจ้าวาดอย่างเดียว ก็ใครที่มานะครับก็เป็นบรรยากาศสดๆจะไลฟ์ไม่นานแล้ว นะครับเดี๋ยวก็ท่านเจ้าวาดจะได้ฝากเบอร์ไว้ในนี้พอดีขออนุญาตท่านเจ้าวาดไปแล้ว แล้วก็ท่านก็กลัวว่าเราเอาไปทำเป็นธุรกิจก็ต้องขออนุญาตกันหน่อย
ครับผม
เดี๋ยวท่าน หลวงพ่อนั่งที่เดิมนั่นก็ได้ครับ เดี๋ยวผมนะ ก็นมัสการพ่อผมจะเรียนถามไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ผมจะเรียนถามง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดญาติโยมจะมาหรือจะติดต่อพ่อนี่มีเบอร์ติดต่อไหมครับจะมาร่วมบุญ
ติดต่อง่ายๆเลยอ่ะ
ก็ 0855474897 ครับ ก็มาร่วมบุญกันตอนนี้กำลังสร้างโรงครัวอยู่ครับ
ครับที่หลวงพ่อไว้ ก็หลวงพ่อบอกว่าสร้างโรงครัวอยู่ใครที่ผ่านมาปีหน้าไม่ใช่เดือนหน้าก็จะเปิดให้ขึ้นถ้ำประทุนถ้ำ
ก็ยังไม่ได้ทำทางขึ้นครับ ตอนนี้มีญาติโยมเขามีศรัทธาเขาจะมาสร้างทางขึ้นครับ ผมก็ไม่ได้ถามชื่อญาติโยมเขาไปด้วย ตอนนี้เขาก็ให้ทุนมาให้ทำทางขึ้นก่อนตอนนี้
ก็
เราก็จะบูรณะต่อไปใครจะมาบูรณะอะไรก็ว่ากันไปครับ
ก็ประมาณเดือนหน้าถึงจะเปิดขึ้นได้เป็นขึ้นไปเที่ยวได้ก็เป็นฤดูท่องเที่ยวของเพชรบูรณ์พอดี
ครับ ครับผม
นะครับใครผ่านไปผ่านมาผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อปินะก็เข้ามาทำบุญกับที่วัดมาสร้างโรงครัวกันก่อน นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมคราวหน้ามาผมจะให้วัตถุมงคลพ่อไว้ชุดหนึ่งจะเป็นลูกอม
ก็ดีเหมือนกันครับก็ได้มีไว้แจกเพราะทางวัดก็ไม่ได้สร้างไม่ได้ทำอะไร
กับ มี แค่10 กว่าชิ้นนะอาจารย์ <laughs> ผมมีน้อย
ครับไม่เป็นไรครับ
ก็ ประมาณนี้นะครับก็
ก็ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนแล้วครับ
<laughs> อยู่ที่อาจารย์อันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะครับอาจารย์ท่านก็กลัวเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์มาแล้วก็ เกี่ยวกับชื่อเสียงของวัดด้วยเราก็พยายามจะไม่ให้มากมายนะครับก็จะไม่มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินทองของวัดอะไรแน่นอนนะครับก็เข้ามาติดต่อหลวงพ่อดูนะครับไปช่วยสร้างโรงครัวก่อนส่วนพระส่วนกุฏิหลวงพ่อที่จะสร้างก็ใครที่มีเงินจิตศรัทธานะครับท่านด็อกเตอร์ ท่านด็อกเตอร์ท่านด็อกเตอร์ท่านด็อกเตอร์มาทำมั่งไหว้แต่ พวกเทพอินเดียเทพอะไรต่างๆมาไหว้วัดที่นี่มั่งท่านด็อกเตอร์ นะครับก็ประมาณนี้สุดท้ายก็ต้องขออนุญาตขอกราบนมัสการหลวงพ่อที่มารบกวนนะครับก็ขออนุญาตหลวงพ่อ
ครับมาดีแล้วก็ไม่มีปัญหาครับถ้ามาแอบอ้างแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะต้อนรับเท่าไหร่นะครับ
ครับได้ครับก็มาก็ อย่ามา ก่างเป็นผู้รู้กันแล้วกันนะครับ ก็แค่ประมาณนี้นะครับก็ขออนุญาตหลวงพ่อแค่นี้ครับสวัสดี
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอจบไลฟ์สดที่นี่ด้วยพอดีนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับที่เผยแพร่
ครับ